เช็คความเค็มเมนูยอดฮิตจะเค็มขนาดไหนไปดูกันครับ มาเริ่มกันที่เมนูโปรดครับโชยุราเมงเริ่ม อืมค่าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เค็มปานกลางนะ ต่อไปเมนูโปรดคนไทยครับก๋วยเตี๋ยวน้ำใส มีหมูติดขึ้นมาด้วยนะครับเนี่ยอืม อันนี้อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเข้าข่ายไปทางเค็มมากแล้วครับไม่คิดว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำใสจะเค็มขนาดนี้นะครับเนี่ยนี่เจ้าไหนครับเนี่ย อันต่อไปอันเนี้ยทีเด็ดบอกเลยอาหารประจำชาติของผมส้มตำปูปลาร้าอันนี้ดูจากรูปรสกลิ่นเสียงนะครับผมบอกเลยมาแรงแซงทางโค้งแน่นอนนั่นเฮ้ยทำไมมันทะลุร้อยเลยอ่ะโอ้โหนี่ส้มตำหรือทะเลเดซีครับเนี่ย แต่ก็ไม่แปลกใจนะครับกินแล้วตัวบวมเชียว กินยังติดอยู่เลยครับเมนูต่อไปหม่าล่าบอกเลยเมนูเนี่ยกำลังมาแต่ผมไม่กินหม่าล่านะเริ่ม เมนูนี้กดไปที่ สามสิบเจ็ดนะฮะคอนไปทางเค็มมากแต่ไม่เป็นไรเมนูนี้ผมไม่กินอยู่ละ เมนูสุดท้ายเอาใจคนเหนือกันบ้างข้าวซอยน่องไก่ครับอันนี้ส่งตรงมาจากภาคเหนือครับปากซอยหน้าบ้านผมเอง ดูแล้วนี่ไม่รู้จะวัดความเค็มหรือความมันกันเลยนะครับ อันนี้มาเหนือคาดนะครับไม่คิดว่าจะเหมือนส้มตำปูปลาร้าได้ลอยนิดๆพอดีเลยครับถือว่าทะเลเดซีสองนะฮะ อย่าลืมส่งคลิปนี้ไปเติมไฟให้กับเพื่อนที่ชอบกินเมนูเหล่านี้นะครับ